ลูกคิดขนาดพกพาน่าสะสม สวัสดีค่ะ อันนี้คือ
อันนี้คือลูกคิดแบบพกพาครับ
อืม สวยงามเนอะ โอเค มันคืออะไรเอ่ยอันนั้น
อ่าอันนี้คือตัวตัวนี้คือตัวที่เราสลับทานิ้วแล้วทำให้ลูกคิดไม่ลื่น
โอเค ดีดให้มัน
ให้ดีดลูกคิดไม่ลื่นใช่ครับเป็นลูกคิดแบบลูกคิดรางแก้ว
โอเค แล้วนี่ไอ้แผ่นแผ่นนี่คืออะไรอะคะเนี่ย
อ่าแผ่นตัวนี้ก็คือเขาเอาไว้ใส่ใส่ของใส่อะไรแล้วแต่นะครับ
อ๋อโอเค
ส่วนตัวนี้คือตัวกันกันลูกคิดเฉยๆไม่ได้มีอะไร
กันไม่ให้มัน
อ่ากันไม่ให้ลูกคิดกระทบกับกล่องไม่จะได้ไม่เป็นรอย
อ๋อ กล่องนี่ดูดีมากเลย อันนี้ขนาดเล็กเนาะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ประมาณห้าเซนครึ่ง เอ้ยห้านิ้วครึ่ง
เป็นลูกคิดพกพาก็เหมือนเครื่องคิดเลขพกพาอย่างเงี้ยแต่ลูกคิดพกพานี่จะจะคิดจำนวนหลัก
อืม
ได้ไม่เยอะมากนัก
อืม
อ่าแล้วก็ใช้คิดจำนวนน้อยๆเพราะว่าทดบนเนี่ยจะมีแค่แค่เม็ดเดียว
ใช่ มีแค่แถวเดียว
อ่านะครับ
ตีซะว่าสมัยเนี้ยเขาไม่ได้ใช้กันหรอกแต่ว่าเน้นเน้นสะสมมากกว่า
อ่าอันนี้อันนี้เป็นของสะสม
เนาะ
ซึ่งซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆ
อืม สวยงามมากเลย
ไม่ไม่ค่อยได้เห็นส่วนใหญ่ทำ
กล่องก็ดูหรูดีจัง
ครับอ่าอันนี้คือลูกคิดลูกคิดสะสม
โอเค เข้ากล่องเลย ขอบพระคุณนะคะ